โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ManueL นะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับเป็นการกดแรงค์3คนนะครับ วันนี้เรามาชนกับพี่โทนี่แล้วก็ไอคอตโปนะครับ เป็นแชมป์โลกเลยนะครับ ตื่นเต้นมากนะเกมนี้แล้วก็อีก3คนนะครับ เป็นกิล RP เหมือนกับผมเลยนะ แล้วไอรีเนี่ยเป็นไอรีเม็ดส้มด้วยนะครับผมเกมนี้จะตึงและ มันแค่ไหนเนี่ยก็รอไปรับชมเลยนะครับโอเคก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ คลิปนี้ก็เล่นเป็นทอนยืนเลนนะครับ กะจะมาแบบเก็บดาวชิวๆสักหน่อยนะ ดันไปเจอแชมป์โลกเฉยเลยนะครับ โอ้โห เกมนี้ เป็นคู่กลางนะ คู่หูนะครับ เมดโลมกับ เกมนี้ผมก็ ดึงแดงนะ ชนกับไอรีเมส้มด้วยนะครับเนี่ย
Keep it clean or it's time to take out.
ไอรีนี่เป็นตัวที่ผมไม่ค่อยชอบเลยนะ late game นี่แบบหนีไม่ค่อยได้นะครับ ถ้าแบบ ulti นะ ทอนนี่แบบถ้าโดนล้วงก็ ไม่มีคนกันก็จนมุมเหมือนกันนะครับ โดนล้วงยับยับก็ไม่ไหวนะ อย่างที่ว่านะครับ ทอนเป็นตัว late เหมือนกันนะครับ
Aim high.
โอเค ตอนนี้ก็ เขาจะเอามังกรเล็กนะ โหเขาได้ด้วยนะ คือฝั่งเราไม่ไหวนะ ดูดิ โห ต้นเกมเขาแบบตุนเป็นตัวโซนดีกว่านะครับ damage ต้นเกมเขาเยอะกว่านะ มาลอดเอรันดอร์อย่างเงี้ย ซาต้าอย่างเงี้ย อ้อยเนี่ยแบบฟาร์มสู้เอรันดอร์ยากนะครับ เฮ้ย โอ้โห สวยสวย ผมมาไม่ทันนะดิ เมื่อกี้ผมไปเคลียร์ เลนอยู่นะ เฮ้ย อย่างนี้ได้นะ ตาย flicker รู้เรื่อง ตอนนี้พี่โทนี่เขาเอา flicker มานะครับ มาหลอด flicker นะ ถ้าเมื่อกี้ถ้าผมเป็น flicker ก็คงฆ่าไม่ได้นะครับ เราก็ไป เคลียร์เลนเหมือนเดิมนะครับผม เกมนี้ก็แบบจะตื่นเต้นหน่อยนะ โอเคผมไปเดินกับเพื่อนนะ ก็ตอนนี้ดาวตอนนี้นะครับก็40จะ50แล้วนะครับผมไม่แปลกนะครับที่จะเจอนะ โหเยอะเกินโอ้ยโหโดนผลักกดแข็ง โอ้โห ไม่ไหวครับ โดนไอริอันตีใส่นะไม่ได้ขยับเลย นัวมากเมื่อกี้ ขนาดมีแข่งช่วยนะผมยังไม่รอดเลยคือโดนปิดนะครับ เขาดักตั้งแต่แรกนะ โหแล้วฝั่งนู้น skill หมู่น่ากลัวด้วยนะครับทั้งซาต้าไอริ มาลอดอย่างเงี้ย โอเคมาดักกับเพื่อนนะ เผื่อจะได้คิวนะ ไอริยังไง แหมเขารู้นะครับว่าผมอยู่นะ ถอยก่อนก็ได้นะเพื่อน โหเขามาปิดแล้วอ่ะถอยก่อนดีกว่าไหม โอ้โหลอริออนไม่น่ารอดนะ เฮ้ย ตายปะนี่ โอ้โหรอดโอ้โหอ้อยตายอีก นึกว่าจะได้นะเมื่อกี้ แบบโซนดีมากเลยนะไม่มีใครตายเลยนะเมื่อกี้ เอาเราอ้อยโดน damage ป้อมนะครับถือว่าฝั่งเราเนี่ยเสียเปรียบนะครับ
So far, exactly as I predicted.
เฮ้ยได้นี่ เรียบร้อย เขาไม่คิดว่าผมจะดักหรือมั้งเขาเดินมาอย่างนั้น โอเคก็ถ้า แบบไม่มีรอยออนช่วยผมก็คงฆ่าไอปอดโปไม่ได้นะ
Behind every big change, the shadow
โหแล้วผมจะได้มังกรเล็กไหมเนี่ย ไม่ได้นะ โหผมลากออกมาแล้วอะ เฮ้ยได้เฉย นึกว่าแบบมังกรเล็กจะรีนะมังกรเล็กรีช้ามากนะ ต่างจาก คีปป่านะคีปป่าแป๊บเดียวรีนะ เห็นบนอย่างนัวเลย เราก็เคลียร์เลนนะครับสู้ไม่ไหวอยู่แล้วเจอไอริ เฟอร์เรนเขาไม่สลับอะเนาะถ้าสลับผมก็ไปชนกับฮายานะ มาแล้ว เดี๋ยวรออ้อยมานะครับ เลนบนก็แบบแลกป้อมกันไปแล้วนะผมก็ เขาน่าจะมาทำล่างนะครับอีกฝั่งนะนี่ไงมาแล้ว เฮ้ยเอนันดอนตีแล้วน่ะ โหหลังเข้า ล็อกแล้วโอ้ผมฟิกหนีเลยแล้วกัน เฮ้ยซาต้าบินอยู่นะ บินนานเกิน นึกว่าหลุดแล้วนะเมื่อกี้ ของจริงครับของจริง เกมนี้พวกที่ผมกลัวที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นไอรีนะ โหแรงเกิน <laughs> ฮายาตายเลยนะ ได้ปะต้องได้ดิสวย
Sometimes silence is golden.
ผมก็ต้อง เคลียร์ไปเรื่อยก่อนนะครับตอนนี้ก็8 นาทีแล้วนะ ผมก็ต้องแบบใช้ของสักระยะหนึ่งอะนะ ทอนเนี่ยถ้าไม่มีของนี่คือยิงใครไม่เข้าเลยนะ สวยมากละเอ้ยเดี๋ยวผมดันกลางแล้วกันนะไปไม่ทันก็ ดันกลางให้เพื่อนนะครับ โอเคกลางแตกนะ ได้ป้อมหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยโอ้โหโดนดาวกระจายชิบหายละ โอ้โห ตายเลย โหเมื่อกี้ไม่ไหวนะ คือเมื่อกี้ผมจะหนีแหละแต่โดนดาวกระจายนะครับแล้วไอรีแบบอันติฟิกเกอร์มาระยะประชิดเลย โยนซะแล้ว ManueL ผมเปิด dark รอแล้วกันไปช่วยไม่ทันนะ โหเรากลางยังไม่เคลียร์ด้วยต้องรีบเอา dark แล้วรีบกลับบ้านนะ นั้นกลางแตกยาวแน่เลยเพราะว่าเพื่อนตาย2ตัวนะครับ ติตุ่ม โหไม่ไหวนะ โหบินมาแล้วถอยก่อนยาโอ้โห เรียบร้อยนะ มาไอริ โหพี่แบบพี่โทนี่เขาช็อกแบบโซนสวยมากเลยนะ กะไม่ให้แบบอีกฝั่งเข้ามาเลยนะ โหยับเลย โหแล้วผมสไลด์แล้วเรียบร้อยอย่างนี้ไอริหวานเจี๊ยบโอ้โหเรียบร้อย โอ้ย ตอนนี้เนี่ยส่วนมากจะตายไอริอย่างเดียวเลยนะ เฮ้ยฮายาหลุดว่ะยิงต้องได้แล้วล่ะ 2-1 ตูมเรียบร้อย โหแล้วไอรีด้านล่างด้วยผมช่วยเพื่อนก่อนนะ เผื่อจะฆ่าได้บ้างนะครับ ติโอ้โหฟิกเกอร์อีกแล้วมาหลอด ผมว่ากลับเลยแล้วกัน กลับดีไหมโอเคกลับเลยแล้วกันนะ เพราะว่า เสี่ยงมากนะครับ เพราะว่าโลมก็ตายนะ ไม่มีใครเปิดแมปให้นะครับ สกอร์เรานำนะ แต่แบบป้อมเราเสียเปรียบมากเลยนะครับ นำแค่ตัวเดียวเองนะ คือสกอร์ก็สูสีนะครับ สูสีมาก ฝั่งนู้นเขาจะแบบเน้นเกมไวกว่านะครับ ไม่น่าแบบ <laughs> ไม่น่าพลาดเลยกลางบาแลกแตกเลยนะ ให้โอ้โหวันเดอร์โหโดนดาวกระจายอีกแล้วเพื่อนๆ โอ้โห เรียบร้อยเลย โหไอรีคนนี้แบบล้วงเก่งมากนะครับ ผมโดนแบบ ลอยแป๊บเดียวนี่แบบมาถึงตัวผมนะ มาเชียร์เพื่อนนะ สวยลอริออน โอ้โห แล้วแบบ 3-4 นะ ไหวหรือเปล่า คีบเข้าด้วย เราได้แค่ให้กำลังใจนะ เอาแล้วเรียบร้อย โอ้โห เอรันดอร์เจ็บ โอ้ยถ้าดึงโดนนะ ไอรีตาย สวย ซาร่าตายนะ โห อ้อยอันตีแรงมากเลยนะ เฮ้ย เพื่อนเฟรนเอาหน่อย โอเค เขาเป็นฝั่งตาย3นะ เราไปเปิด ดาร์คสเลย์เลยนะ ตอนนี้ก็ 15 นาทีนะครับ ก็อดเกิดแล้วนะ ก็อดสเลเยอร์ ผมเคลียร์คีปก่อนแล้วกัน ไปช่วยเพื่อนตีนะครับ เฮ้ย อ้อยตายนะ โดนช็อต โอ้โห ตายจริงด้วย ไม่นะ เอาวะ ยังได้อยู่แหละ นะ โอเค ดาร์กตายนะครับ ดีนะที่แบบเราได้ Dark นะครับ ถ้าอีกฝั่งได้ Dark ไปเนี่ย เราอาจจะแพ้ได้เลยนะ เกมนี้ก็แบบ เพื่อนก็เล่นกันดีมากเลยนะ ถึงจะเกมตามก็เถอะนะ ผมโดนไอรีตัวเดียวเลยนะเกมเนี้ย คือ ไม่ระแวงตัวอื่นอะ ระแวงไอรีเนี่ยแหละ โดนล้วงอย่างเดียวเลยอะ คือถ้าสไลด์แล้วก็คือไม่มีโอกาสหนีนะครับ ถึงมี flicker นี่แบบไอรีเขาสไลด์รัวจัดเลยนะ เนี่ยฝั่งนู้นเขาจะพยายามเคลียร์นะครับ ปึ๊บ ไอรีมาอีกแล้ว โอ้โห ดูดิเพื่อนๆ โอ้โห ตายอีกแล้ว นี่ผมมาช่วยเพื่อนนะ คุยได้เนี่ยไอรีเกิดเรียบร้อยไอรีตาย อย่างนี้หวานเจี๊ยบอย่างนี้หวานเจี๊ยบมาหลอด หวานเจี๊ยบแน่เรียบร้อย ฮายาตายด้วยแล้วคีบกลางดัน นี่จบได้นะนี่ ซาต้าตัวเดียวผมว่ายังไงก็ไหวครับเขาไม่ทันบินหรอกเชื่อผม เดี๋ยวผมรอยิงซาต้าเลยแล้วกัน นี่โอเค เอรันดอร์มาดีเอรันดอร์ โอ้โห ยังไม่ทันกลับเลยนะโอเคจบป้อมนะครับผม โหเกมนี้แบบ ผมเล่นยากมากเลยนะเอาจริงๆยังดีนะครับที่แบบไอรีตายก่อนนะถ้าไอรีไม่ตายเนี่ยผมก็ไม่คงไม่ได้ยิงแหละ อีก49 ดาวนะครับอีกดาวเดียวเท่านั้นเราจะขึ้นซูพีมนะครับผม ขึ้นขึ้นลงลงนะครับ นี่ไอรีเม็ดส้มนะ โอเคครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการกดแรงเจอแชมป์โลกเลยนะครับ เกมนี้ก็นั่นแหละครับตึงมากนะครับ ผมนี่โดนล้วงไปหลายรอบเลยแทบไม่ได้ทำ damage ให้เพื่อนเลยนะครับส่วนมากนี่จะตายก่อนเลยนะ ไอรีฝั่งนู้นคือแบบ ล้วงดีมากเลยนะครับ โอเคก็จบลงกันไปแล้วนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผมก็จะเป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปมากเลยนะครับก็คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเนี่ยก็ติดตามชมได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ